ได้ไหมน่ะ หมุนเร็วๆสิทะเล เอาได้อยู่ได้อยู่ ลองไปซอยร้านหน่อย
อย่าให้มันเข้า มา งัดออกมา เดินออกมาเดินออกมา
เอาขึ้นแล้วอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเลยยกเลยยก
เดี๋ยวขาลอกมันจะหักไปเลย
มันเข้าป่าแล้วนะยกยกขึ้น ได้แล้ว
เดินมานี่เดินมาฝั่งนี้ ออกป่าแล้ว
เข้าป่าอีกอะ ไม่ใช่ตัวเดิมเหรอ
จับเอาคันเบ็ดจับ
มาแล้ว
ห้ามให้ปลาหลุดมือนะ
มา มาแล้ว เฮ้ย
เออ
ตัวเองทำไมปล่อยให้ลูกให้น้องจับเองล่ะ
เออ อย่าให้เบ็ดหลุดมือนะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาทะเลสู้สู้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าของ
เฮ้ย
ทะเลแน่นๆนะแน่นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าป่าแล้วใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อน เนี่ย
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่เออ ว้าวปลาทะเลนะเนี่ย ทะเลเอาตัวนี้ไปนะ โอ
ทะเลถ่ายรูป
้
จับเบ็ดด้วยเอาจับเบ็ด
เออเออ
อ่า
อ่ะพร้อมนะ
ตัวเอง
อืมช่วยจับเฉยๆ
ทะเลมาหมุนเร็วมาหมุนเร็วเอาจับเอาเลยหมุนเลย เดี๋ยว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  เอาหมุน มา
อืม โอ้ยมันเร็วมากมันเร็วมากอุ้ยทะเล มันสู้มันสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ทะเลมันสู้
ไอ้นี่ปอบเดี๋ยวไป
ปัดเบ็ดนี่ปัด
เอามาหมุนมา
เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขึ้น
หน้ามันโผล่มาแล้วหน้ามันโผล่มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พอแล้วพอแล้วทะเล ไป
ไหนอู้ ไหน อืม ตัวขนาดนี้หมดเลยเนาะ
ฮัดดูวันนี้ โอ้ทะเลได้หมุนปลาแล้วเก่งจังเลย
ทะเลชี้หลักฐานเร็ว เก่งมากครับ ทะเลเก่งมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กดยาก็ได้นะ ทะเลอย่าไปหมุน
ทะเล
มันไม่กิน เหยื่อมันจะหมดแล้วนะ
มาช่วยอายุจับนี่มานี่
มาให้หมุนเร็วมาหมุนคันนี้เร็ว
เดี๋ยวเร็วก่อนมันจะหลุดนั่น
ไปเลยไปเลย
มันนิ่งจังอะ
ตายหาแล้วเนาะ
เอาลงเอาลง YouTube ไหม <laughs> ซัมนี่ติอ้าว <laughs> ชื่อรายการ <laughs> โอ้ เก่งจังเลย อายุเก่งจังเลย ให้ตัวที่สองแล้วครับ
ทะเลเป็นตัวที่สอง
โอ้ ภายในหนึ่งชั่วโมงอายุได้สองตัวแล้วเนี่ย
จับเบ็ดให้หน่อยทะเล
น้องเลมาจับเบ็ดให้หน่อย <laughs> ให้จับมานั่นก็ถือจังสันเลยเด้ โอ้โอ้ ตัวใหญ่มาก my god ว้าว ไหนโชว์หน่อยสิ โชว์กล้องหน่อย โอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดเก่งมากๆครับ
ตัวทะเลมันนิ่ง ตัวทะเลสามารถตัวใหญ่ด้วย
น้องเลลองดมดูดิ อร่อยไหม
มันหอมจะไปกินเด้อ
<laughs> โอเค
<laughs> ปากของปลานะห้ามกินนะ
โอเค
ขนมปังเขาก็มีนะ เอาเปล่า ถือธรรมดาก็ได้ ไม่ต้องถืออย่างนั้นก็ได้ เนี่ยถืออย่างเงี้ยธรรมดาก็ได้ แต่ว่าระวัง